จังหวัดมหาสารคาม ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดหนุ่มหล่อระดับโลก มิสเตอร์โกลบอล 2021 ครั้งที่ 7 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 มีนาคม 2565 ภายใต้แนวคิด Inspiring Gentleman สุภาพบุรุษผู้สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม โดยผู้เข้าประกวดจะร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อร่วมรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นไทย สู่การสร้างความสัมพันธ์อันดี และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคาม ณ โรงแรมตักกศิลา และในพื้นที่ต่างๆ เช่น พระธาตุนาดูน ชุมชนคุณธรรมนาดูน อำเภอนาดูน วัดป่าวังน้ำเย็น แกลเลอรี่ภาพ 3 มิติ ค่ายมวยดาบรัน ที่อำเภอเมืองมหาสารคาม สะพานไม้สามฤดู พระพุทธมิ่งเมือง อำเภอกันทรวิชัย สะพานไม้แกดำ วัดหนองหูลิง อำเภอแกดำ วัดป่าหนองพาด อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม ร่วมภาคภูมิใจ และเป็นเจ้าบ้านที่ดี ด้วยการต้อนรับและให้กำลังใจผู้เข้าร่วมประกวด มิสเตอร์โกลบอล 2021 ครั้งที่ 7 จาก 38 ประเทศทั่วโลก และร่วมลุ้นว่า ใครจะเป็นสุภาพบุรุษผู้สร้างแรงบันดาลใจ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 มีนาคมนี้